ก็รลอ้วามลาดเออดีกว่ามึงดีดีดีนี่นี่ชามลาดนี่ชามลาดชี้เชนนี่ออกว่ช้าเลยเป็นยังไงบ้าตายบนปาก็คือบะหมี่แต่ว่าอ่าเขาก็คสอทรายทายเหมาแอบไราแบบมากลืมเหมือนนะข้อแข็ง

ออกอยู่กินได้เลยเออเออคาสม oh, <laughs> <laughs> ừ. à, oh, cứ โอขวดน้อยเนาะก็ มันมีตัวเซยอยู่ีแอกไปแช่เอาไปแช่เอามีตเยนู่แแอนแนมตัวเสยงจะออกว่ออกว่าแนี้จะออกว่าจะได้เนยเนาะ พอจีคอแล้วอกอลมปลาเออโอเคพอเป็นอย่างถามถามมึงคูณนันมันไปช่วนเมืองนะผู้ <S <s ่วนเมืองแน่นตัวเยิ ไปรอนไปท้ามเขาเพิ่งเครื่องดื่มแชเย็นอยู่เท่าไหรู่หูส่วนไปท้ามนี่นะท้ามพนักงานท่านนี่ถท้ามที่แ่าเซียหาย โอ้จะเป็นงามนะคืออะไรนะเฮ้ยอาหารสุกคุณแม่ตลาดโอ้โหที่นนะี่ก็มีเหอ อ่อยมะแป้งทุกท่านครบเดย้กรเลยเบยินสี่่นกเงินทำต่เดล้าเนาะเบียร์ไป่สี่ยีนีตื่นยังสื่อเบียร์ฮะ้าห้อี่ยังนะ้ อ๋อเอะนี่อยอะซื้อลเปลาโอ้ซื้อติเครื่องดื่มนะ อ๋อครบนะเพื่อนเองกะคำว่าโรงแรมนะพี่เนาะอ๋อหยู่ใส่เงี้ยประมาณสามโมงไปสี่โมงเนาะข้างล่างนี่ก็เป็นสระบายน้ำนะครับเครื่องดื่มเอ้ากินบริษัซโซดาบอส่ะบริสไซโซดา

หน่อยเขาจะขีดกลับห้องเราตัดถามวาห้องพอเขานอนหรอนอนกับสาสกุลนอนไหนเนาะโอ้ห้องเขาจะอยู่เบื่ออะไรเนี่อยู่เบื่อนี่เบื่อตารางลาวเฮืออพี่น้องเกิดมาคือเคยก็เคยี่ในนอหน้าผิดหรองเอ้ยตรงแดดดูดูนี่ยนี่เนาะนี่เพิ่นเอาเยียงมาไหม่มาแอปเปิ้ลกสมใหม่ ดูราอังการจริงๆพี่น้องแอก็จะหนาวต่งบบนี่ตาถัดน้ำข้าออกมาหนึ่งจะเป็นตลาดลาวเหลืองเนาะแล้วมีซองห้องเลยพี่น้องเนาะมีซองห้ออันนี้เป็นห้อเนาะเนาะนี่ข้างเบงนี้จะเป็นห้อพวก แบบนั่งกินเข้าหรือว่า้องปา่ตปฏิเนาะมีประตูอันอีไรเนาะคนอาบน้ำบะอาบน้ำบะอาเป็นว่าน้ำ h o อน้ำอุ่นเหรออาเป็นเนอะท่านได้อาบน้ำจัมาแล้วคนับ น้าพี่เนาะนี่แหละคือเป็นยังไงซองขึนเนาะพี่เนาะทันพระเป็นปน,นั่นเศร้าหายซองขึ้นพอมาไอเนาก็มาอยู่นี่ซองขึนนะแล้วก็สเสด็จเดินทางกลับเมื่อเวียงจันท์เนาะอยู่เวียงจันแล้วแล้วก็สเสดเดินทางต่อไปอีกไปกับอเมริกาเนาะประมาณนี้นะพี่นอ้องเยเครื่องเงาก็เอามาผูกแต่สุดเนาะผูกแต่สุดซองสุดพี่นอ้อง ก็ว่าสักคน่แน่ที่นั่นนี่นะโอ้ยเงยนนุ่มๆพี่น้องฮะยังเป็นยังใช่เปิดออกมาไหมครับไอนนอกพี่น้องผู้หล่ส่วนเหล่าเบียกัอื่นเออที่กำกันาะงขอคนอ่านอ่านได้เลยอเป็นจงสีจัดปฏิ โอ้สิบบก็นูเยอะพมฝนเนี่ยฝันยังทีบ้าบอดอนยังทีบริกนเนาะเหล่าเป็นูุชโซ่อือเป็นพุชโซ่ไงยูอ่ะพี่น้องบอดดอดปิดคลิปไปเพียงสมั้เนาะพี่น้องพอทกี่หาทิดตามอีพีต่อไปเนาะเป็นยังไงพี่น้อง